สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฉลาดในวัยชราช่องที่จะพาคุณไปค้นพบเคล็ดลับดีๆเพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยผู้สูงอายุวันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับประโยชน์มหัศจรรย์ของเบกกิ้งโซดาที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าของใช้ในครัวธรรมดาธรรมดาชิ้นนี้สามารถช่วยเสริมสุขภาพในหลายๆด้านได้อย่างน่าทึ่งไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังให้นักกีฬาการบำรุงไตลดอาการปวดข้ออักเสบไปจนถึงช่วยบรรเทาไข้หวัดและเพิ่มประสิทธิภาพการรักษามะเร็งซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์จากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงวิธีการใช้เบกกิ้งโซดาอย่างปลอดภัย พร้อมทั้งคำแนะนำสำหรับผู้ที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม และเกิดประโยชน์สูงสุดนอกจากนี้ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นหากใช้ไม่ถูกวิธีเพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพที่ไม่พึงประสงค์ หากคุณกำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติ และปลอดภัยห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เพราะเราจะเผยเคล็ดลับง่ายๆที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันทีที่บ้าน พร้อมคำแนะนำจากนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญที่คุณวางใจได้ คุณทราบไหมว่าผู้ใช้เบกกิ้งโซดากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ความลับที่ทรงพลังที่สุดของมัน ใช่แล้วบ้านหลายล้าน หลังนิ่งเฉยต่อสัญญาของวัตถุดิบครัวทั่วไปนี้ ซึ่งราคาถูกมาก ในแต่ละครั้งที่ใช้เบกกิ้งโซดาถือเป็นยาที่ถูกมองข้ามมากที่สุดในโลก โดยผู้เชี่ยวชาญหลายท่านลองคิดดูสิ กี่ครั้งแล้วที่คุณหยิบเบกกิ้งโซดามาทำเค้กหรือเช็ดทำความสะอาดตู้เย็น โดยไม่สนใจประโยชน์อื่นๆของมัน ถ้าผมบอกว่าผงสีขาวเรียบง่ายนี้มีประวัติยาวนานในการใช้งานที่ไม่คาดคิดบางอย่างอาจเปลี่ยนมุมมองเรื่องสุขภาพของคุณอย่างสิ้นเชิงเรากำลังพลาดอะไรไป และทำไมมีคนพูดถึงพลังที่แท้จริงของเบกกิ้งโซดาน้อยมาก มีคนจำนวนน้อยที่รู้ถึงประโยชน์สุขภาพอันน่าทึ่งของเบกกิ้งโซดาซึ่งเราจะพูดถึงในวิดีโอนี้นอกจากนี้ผมจะสรุปวิธีการใช้ที่ปลอดภัยและบอกว่าใครควรระวังในการใช้เบกกิ้งโซดาถ้าคุณใส่ใจสุขภาพและอยากตัดสินใจอย่างชาญฉลาดคุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับถ้าหากคุณเป็นสมาชิกใหม่ของช่องเราก่อนที่เราจะเข้าสู่ประโยชน์ทางสุขภาพของเบกกิ้งโซดาอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อไม่ให้พลาดโพสต์ใหม่ๆแล้วผมอยากรู้ว่าคุณอยู่กับผมหรือเปล่าถ้าดูวิดีโอนี้แล้วรู้สึกโดนใจพิมพ์เลขหนึ่งในคอมเมนต์ถ้าไม่พิมพ์ศูนย์เรารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของคุณที่เริ่มต้นที่นี่อ้อแล้วบอกมาด้วยว่าคุณมาจากจังหวัดไหนในคอมเมนต์นะครับข้าเราจะดีใจมากที่ได้ฟังจากคุณเอาล่ะไปกันเลยประโยชน์สุขภาพสุดมหัศจรรย์ของเบกกิ้งโซดาช่วยล้างสารพิษ ก่อนอื่นเบกกิ้งโซดามีประโยชน์เกินกว่าการทำขนม หรือทำความสะอาดมันได้รับคำชมในความสามารถช่วยกระบวนการล้างสารพิษในร่างกายตามธรรมชาติ เพราะเมื่อเบกกิ้งโซดาละลายน้ำมันจะกลายเป็นด่าง ช่วยปรับสมดุลกรดทั้งภายในและภายนอกร่างกาย การแช่น้ำผสมเบกกิ้งโซดาช่วยบรรเทาอาการผื่นคันลดการคันและปลอบประโลมผิวอักเสบ การแช่นี้เชื่อว่าจะช่วยดึงสิ่งสกปรกออกทำให้ร่างกายสมดุลและผิวรู้สึกสดชื่นขึ้น แม้ปัจจุบันยังมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์น้อยในเรื่องนี้แต่ผู้ใช้หลายคนรายงานว่ารู้สึกดีขึ้นและผ่อนคลายขึ้นเรื่องนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นเมื่อพูดถึงภายในรู้ไหมว่าคนรักสุขภาพบางคนเชื่อว่าการทำให้เลือดและปัสสาวะเป็นด่างด้วยเบกกิ้งโซดาผสมน้ำเล็กน้อยช่วยให้ร่างกายกำจัดสารพิษได้ดีขึ้น มีงานวิจัยสนับสนุนโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นการลดกรดในเลือดช่วยชะลอโรคไตเรื้อรัง งานวิจัยในวารสารสมาคมโรคตำรากิมแสดงว่าเบกกิ้งโซดาเมื่อใช้ภายใต้การดูแลแพทย์อาจช่วยเสริมกระบวนการล้างพิษตามธรรมชาติของร่างกาย โดยเฉพาะกับผู้ที่ต้องควบคุมระดับกรด แต่ต้องจำไว้ว่าร่างกายเรามีความสามารถในการรักษาสมดุล พี เอช อยู่แล้ว และการเปลี่ยนแปลงอาหารอย่างรุนแรงทำได้ยากการใช้ในปริมาณเหมาะสม จึงสำคัญเพราะใช้มากเกินไปอาจส่งผลเสียได้ใช้เบกกิ้งโซดาอย่างถูกต้องจะเป็นวิธีที่อ่อนโยนและประหยัดในการช่วยล้างพิษ และรู้สึกสดชื่น ต่อมาช่วยฟอกสีฟันและดูแลช่องปากเบกกิ้งโซดาถูกใช้ในยาสีฟันและสูตรรักษาที่บ้านมากมาย เพราะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับฟันขาวและสุขภาพช่องปากคุณคงสังเกตได้ว่าฟันสะอาดและลื่นหลังจากแปรงด้วยเบกกิ้งโซดาเล็กน้อย เพราะเบกกิ้งโซดาทำหน้าที่เป็นสารขัดผิวอ่อนๆที่ช่วยขจัดคราบชากาแฟและอาหารอื่นๆที่ทำให้ฟันดูหมองการใช้ถูกวิธีเบกกิ้งโซดาจะช่วยขัดฟันโดยไม่ทำร้ายฟันมากเหมือนการฟอกสีที่รุนแรง นอกจากนี้เบกกิ้งโซดายังช่วยปรับสมดุลกรดในลิ้นลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ก่อโรคเหงือกฟันผุและกลิ่นปากโดยช่วยให้ พี เอช ในช่องปากสมดุลทำให้เชื้อโรคร้ายลดลง งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนข้อกล่าวนี้เช่นการวิจัย ในวารสารทันตกรรมคลินิกว่ายาสีฟัน ที่มีเบกกิ้งโซดาช่วยฟอกสีฟันและขจัดคราบพลัคได้ดีกว่ายาสีฟัน ที่ไม่มีเบกกิ้งโซดาอีกงานวิจัยพบว่าเบกกิ้งโซดาช่วยลดปริมาณแบคทีเรียในช่องปาก อย่างไรก็ตามต้องใช้ด้วยความพอดีเพราะใช้มากเกินไปหรือแปรงแรงๆอาจกัดกร่อนเคลือบฟันได้ทันตแพทย์แนะนำให้ใช้เพียงไม่กี่ครั้งต่อสัปดาห์และใช้แปรงขนนุ่มๆการใช้ถูกวิธีเบกกิ้งโซดาเป็นทางเลือกราคาประหยัดและง่ายสำหรับฟันที่ขาวสะอาดและแข็งแรงที่บ้าน ต่อมาช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนหลายคนมีอาการกรดไหลย้อนเป็นอาการที่พบได้บ่อย และน่ารำคาญโดยเฉพาะหลังรับประทานอาหารมันหรือเผ็ดกรดไหลย้อนเกิดจากกรดในกระเพาะไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารทำให้รู้สึกแสบร้อนที่ส่วนบนของท้องและลามขึ้นคอได้ การตั้งครรภ์น้ำหนักเพิ่มและโรคบางอย่างเช่น Eosinophilic Esophagitis หรืออะคาเลเซีย เพิ่มความเสี่ยงกรดไหลย้อนแม้จะมียาแก้กรดในตลาดมากมาย แต่คุณสามารถหาวิธีง่ายๆรวดเร็วได้ในครัวของคุณเองวิธีที่ได้รับการพิสูจน์แล้วคือผสมเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชากับน้ำหนึ่งแก้วและจิบช้า ฮ่าฮ่า เหตุผลทางวิทยาศาสตร์คือเบกกิ้งโซดาเป็นด่าง ช่วยปรับสมดุลกรดในกระเพาะที่มากเกินไปที่ทำให้แสบร้อน ปฏิกิริยานี้เป็นที่นิยมมานาน เพราะให้ความสบายอย่างรวดเร็วโซเดียมไบคาร์บอเนตถูกยอมรับในวงการแพทย์ว่าเป็นยาลดกรดที่ออกฤทธิ์เร็ว งานวิจัยในวารสารระบบทางเดินอาหารและตับยืนยันว่าใช้ได้ผลดีสำหรับบรรเทากรดไหลย้อนเป็นครั้งคราว ขั้นตอนนี้ง่ายไม่ต้องใช้ยาราคาแพงหรือไปซื้อที่ร้านยาเพียงแค่น้ำแก้วหนึ่งช้อนชาหนึ่งและเวลาไม่กี่นาที นี่คือเหตุผลที่เบกกิ้งโซดายังเป็นของใช้ในบ้านทั่วไป เพราะแก้ปัญหาได้ง่าย และเร็วสำหรับใครก็ตามที่ต้องการบรรเทาอาการกรดไหลย้อนอย่างมั่นใจ ช่วยให้กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ ประโยชน์ต่อไปคือคุณสมบัติต้านเชื้อราโรคเชื้อราเป็นปัญหาที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะในผิวหนังที่คันแดง หรือหลุดลอกเชื้อราที่เติบโตในที่ชื้นเป็นสาเหตุของเชื้อรากลางเท้าโรคเท้าแตกลอกและโรคอื่นๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ร้อนชื้นเช่นเท้า แม้ว่าจะมีครีมและสเปรย์ขายตามร้านมากมายแต่เบกกิ้งโซดาเป็นทางเลือกที่ง่าย และเป็นธรรมชาติที่คุณอาจมีในครัวความสามารถในการเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ให้ไม่เหมาะกับเชื้อรานี่เองทำให้เบกกิ้งโซดามีคุณสมบัติต้านเชื้อราที่ทรงพลัง เบกกิ้งโซดาจะสร้างสภาพด่างบนผิวหนังทำให้ผนังเซลล์ของเชื้อราบางลง และยากต่อการเจริญเติบโตมีงานวิจัยยืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อพื้นบ้านงานวิจัยในวารสารไมโครพาโทโลจีพบว่าเชื้อรากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกทดสอบยับยั้งการเจริญเติบโตได้โดยสารละลายที่มีเบกกิ้งโซดา สิบ กรัมต่อลิตร ผลลัพธ์นี้ชี้ให้เห็นศักยภาพของเบกกิ้งโซดาเป็นสารต้านเชื้อราแบบธรรมชาติวิธีง่ายๆสำหรับโรคเท้าแตกลอกคือใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำทำเป็นแป้งพอกบริเวณที่เป็นหรือผสมแช่เท้า หลังจากใช้ไม่กี่ครั้งหลายคนรู้สึกคันลดลงและสบายขึ้น และยังเหมาะกับคนที่ไม่อยากใช้สารเคมีรุนแรง เพราะไม่เป็นพิษ และให้ความรู้สึกสบายการรักษาที่หาได้ง่าย และราคาถูกนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีเชื้อราต้านยาช่วยฟื้นคืนความสบาย และความมั่นใจในชีวิตประจำวัน ต่อมาช่วยบรรเทาโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ โดยเฉพาะผู้หญิงโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ หรือ ยู ที ไอ เป็นปัญหาที่พบบ่อยและเจ็บปวดอาการแสบร้อนเวลาปัสสาวะความถี่ในการปัสสาวะและความไม่สบายทั่วไปทำให้ชีวิตประจำวันลำบากแม้การรักษาหลักคือยาปฏิชีวนะแต่หลายคนแสวงหาวิธีธรรมชาติมาช่วยบรรเทาเบกกิ้งโซดาเป็นหนึ่งในนั้น ความสามารถของเบกกิ้งโซดาในการปรับสมดุลกรดเป็นพื้นฐานของแนวคิดนี้ เมื่อนำเบกกิ้งโซดาผสมน้ำดื่ม ในปริมาณเล็กน้อยปัสสาวะจะมีความเป็นกรดต่ำลงทำให้สภาพแวดล้อมในทางเดินปัสสาวะไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ก่อโรค และช่วยลดอาการแสบร้อน ซึ่งเป็นสาเหตุความไม่สบายเบื้องต้นมีงานวิจัย สนับสนุนแนวทางนี้ ในการทดลองกับหญิง สามสิบสาม คนที่เป็น ยู ที ไอ ซ้ำๆพบว่าผู้เข้าร่วมรายงานว่าอาการดีขึ้นมาก หลังสี่สัปดาห์รวมถึงความเจ็บปวด และไม่สบายเวลาปัสสาวะลดลง แม้ผลลัพธ์น่าพอใจ แต่ต้องจำไว้ว่าเบกกิ้งโซดาไม่ควรใช้แทนการรักษาทางการแพทย์ โดยเฉพาะกรณีรุนแรงเบกกิ้งโซดาอาจเป็นตัวช่วยราคาถูกและอ่อนโยนสำหรับบรรเทาอาการเพิ่มเติมสำหรับคนที่ต้องการ แต่ถ้าอาการรุนแรงหรือต่อเนื่อง ต้องรีบพบแพทย์ทันที หากใช้ถูกวิธีเบกกิ้งโซดาเป็นเครื่องมือเสริมที่ดีในการดูแลสุขภาพทางเดินปัสสาวะและบรรเทาอาการ ต่อไปรักษาแผลร้อนในคุณคงรู้ดีว่าแผลร้อนในในปากนั้นเจ็บปวดแค่ไหนเบกกิ้งโซดาอาจเป็นคำตอบง่ายๆที่ราคาประหยัดสำหรับคุณแผลร้อนในซึ่งเรียกอีกชื่อว่าแผลในปากมักเกิดจากความเครียดการบาดเจ็บเล็กน้อยในช่องปากหรือแม้กระทั่งอาหารบางชนิด ทำให้เจ็บเวลากินดื่มหรือพูดด้วยความสามารถพิเศษ ในการปรับสมดุลกรดในช่องปากและสร้างสภาพแวดล้อมที่สมดุลกว่าเบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตจึงช่วยได้ดี เพราะสภาพเป็นกรดจะทำให้อาการแย่ลงและชะลอการหายคุณสามารถลดการอักเสบบรรเทาอาการเจ็บ และเร่งการรักษาได้ด้วยการบ้วนปากน้ำเบกหน้าโซ่งโดยใช้ประมาณครึ่งช้อนชาผสมในน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว งานวิจัยสนับสนุนเรื่องนี้โดยในการศึกษาผู้ป่วยที่เป็นแผลร้อนในซ้ำๆพบว่าน้ำยาบ้วนปากที่มีโซเดียมไบคาร์บอเนตช่วยลดความเจ็บปวดและเร่งการหายได้ดีตามรายงานในวารสารทันตแพทย์อเมริกันนักวิจัยพบว่าสารต้านเชื้อและต้านอักเสบระดับปานกลางของเบกกิ้งโซดาช่วยรักษาความสะอาดแผลและยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียซึ่งสำคัญต่อการรักษา และเบกกิ้งโซดายังอ่อนโยนไม่ทำให้อาการแย่ลงเหมือนยาบางชนิดที่ซื้อได้ตามร้านครั้งหน้าเมื่อรู้สึกแผลร้อนในมาให้ลองบ้วนปากด้วยเบกกิ้งโซดาดูนะครับถ้าเป็นวิธีธรรมชาติที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่คุณใช้ได้ง่ายในครัว ต่อมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายคุณรู้ไหมว่าของใช้ในครัวง่ายๆนี้ช่วยเพิ่มสมรรถภาพการออกกำลังกายได้มาก ใช่คุณสามารถใช้เบกกิ้งโซดาไม่ใช่แค่ทำความสะอาดอ่างหรือทำเค้กนักกีฬาหลายคนใช้เป็นอาวุธลับต่อสู้กับความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อและเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกาย เพราะเวลาคุณออกกำลังกายหนักๆกล้ามเนื้อจะปล่อยกรดแลคติกซึ่งทำให้ พี เอช ลดลงและเกิดความรู้สึกแสบร้อนนี้ความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อส่วนใหญ่เกิดจากความเป็นกรดนี้ทำให้คุณต้องหยุดก่อนเวลาที่ควร โซเดียมไบคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดาทำหน้าที่เป็นบัฟเฟอร์โดยธรรมชาติ ช่วยปรับสมดุลกรดส่วนเกินในกล้ามเนื้อทำให้คุณออกกำลังกายได้หนักและนานขึ้น ไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างแต่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ รองรับงานวิเคราะห์ข้อมูลจากหลายการทดลอง เผยแพร่ในวารสารการวิจัยความแข็งแรงและการฝึกพบว่าการเสริมโซเดียมไบคาร์บอเนต ช่วยเพิ่มสมรรถภาพการออกกำลังกายแบบความเข้มข้นสูงช่วงสั้นๆ อย่างเช่นการปั่น จักรยานว่ายน้ำและวิ่งเร็ว ตามผลการวิจัยพบว่านักกีฬาที่รับประทานเบกกิ้งโซดาสามารถรักษาประสิทธิภาพ การออกกำลังกายได้นานขึ้น และล่าช้าในการรู้สึกเหนื่อยล้า โดยปกตินักกีฬาจะผสมเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อน ชาในน้ำแล้วดื่มก่อนฝึกซ้อมประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีอย่างไรก็ตามการเริ่มด้วยปริมาณน้อยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะหากมากเกินไปอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงทางเดิน อาหารเช่นคลื่นไส้หรือท้องอืดได้ เบกกิ้งโซดาอาจเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาวิธีธรรมชาติ ที่มีงานวิจัยรองรับเพื่อเพิ่มความอึด และเพิ่มประสิทธิภาพการฝึกแต่ก่อนนำมาใช้ ในกิจวัตรประจำวัน โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ ลองใช้ดูว่ามันช่วยให้การออกกำลังกายครั้งต่อไปดีขึ้น หรือไม่และอาจช่วยเสริมการทำงานของไตได้ลองนึกภาพว่าแค่เบกกิ้งโซดาที่ง่ายๆในครัวของคุณสามารถบำรุงและปกป้องไต โดยเฉพาะกับผู้ที่มีโรคไตเรื้อรัง ซี เค ดี ได้อย่างไรโรคกรดยูริกในเลือดสูงเกิดจากไตไม่สามารถขจัดกรดออกได้อย่างเหมาะสมในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังหลายคน กรดส่วนเกินนี้ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวม และเร่งให้โรคไตแย่ลงนี่คือจุดที่โซเดียมไบคาร์บอเนต หรือที่เรียกกันว่าเบกกิ้งโซดาเข้ามาช่วยทำหน้าที่ปรับสมดุลกรดในเลือด โดยทำงานเป็นสารลดกรดตามธรรมชาติเบกกิ้งโซดาช่วยลดภาระไตและอาจช่วยป้องกันการเกิดโรคไต โดยลดความเป็นกรดในเลือด เรื่องนี้มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ รองรับไม่ใช่แค่การดูแลรักษาที่บ้านเท่านั้น มีงานวิจัยชิ้นสำคัญเผยแพร่ในวารสารสมาคมโรคไตอเมริกาพบว่าผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังที่มีกรดยูริกสูง ที่รับประทานโซเดียมไบคาร์บอเนตทุกวันไตเสื่อมช้ากว่าผู้ที่ไม่ได้รับประทาน กลุ่มที่ทานเบกกิ้งโซดามีโอกาสน้อยที่จะเข้าสู่ระยะไตวายขั้นสุดท้าย และต้องฟอกไตมากกว่ากลุ่มควบคุม นอกจากนี้ยังพบการปรับปรุงระดับไบคาร์บอเนตในเลือด ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญของสมดุลกรดเบสในร่างกาย ต้องจำไว้ว่าการใช้เบกกิ้งโซดาไม่ใช่วิธีรักษาแบบครอบจักรวาลและควรใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เท่านั้น การบริโภคมากเกินไปโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคหัวใจหรือไตอาจทำให้เกิดปัญหาเช่นความดันโลหิตสูงหรือการคั่งของน้ำในร่างกายก่อน ใช้เบกกิ้งโซดาเป็นอาหารเสริมควรปรึกษาแพทย์ หากคุณหรือคนที่คุณรู้จักเป็นโรคไตเรื้อรังสิ่งของในครัวทั่วไปนี้อาจส่งผลดีต่อสุขภาพไตและคุณภาพชีวิต หากใช้ถูกต้องและมีการดูแล ต่อมาช่วยบรรเทาอาการข้ออักเสบลองจินตนาการใช้เบกกิ้งโซดาที่มีอยู่ในครัวของคุณ เพื่อช่วยลดอาการปวดจากข้ออักเสบข้ออักเสบรูมาตอยด์เป็นโรคที่มีการอักเสบเรื้อรังทำให้ข้อปวดบวม และแข็งตัว ซึ่งทำให้ใช้ชีวิตประจำวันลำบาก แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะหาทางบรรเทาอาการด้วยยาและกายภาพบำบัด งานวิจัยใหม่ชี้ว่าเบกกิ้งโซดาอาจเป็นทางเลือกที่สะดวกและปลอดภัย ซึ่งมีงานวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความหวังรองรับจากงานวิจัยปี สองพันสิบแปด ที่เผยแพร่ในวารสารภูมิคุ้มกัน วิทยาพบว่าการดื่มน้ำผสมเบกกิ้งโซดาทุกวันส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย การศึกษาระบุว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตช่วยลดกิจกรรมภูมิคุ้มกัน ที่ทำให้เกิดโรคออโตอิมมูนอย่างข้ออักเสบรูมาตอยด์และยังช่วยกระตุ้นการตอบสนองต้านการอักเสบของร่างกาย ผลการศึกษาพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงสมดุลของเซลล์ภูมิคุ้มกันไปในทิศทางลดการอักเสบ และพบว่าผู้เข้าร่วมทั้งมนุษย์ และสัตว์ทดลองมีตัวชี้วัดการอักเสบลดลงอย่างชัดเจน ดังนั้นเบกกิ้งโซดาอาจช่วยผ่อนคลายระบบภูมิคุ้มกัน และลดอาการปวดบวมของข้อ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของผู้ป่วยข้ออักเสบงานวิจัยนี้เปิดโอกาสใหม่ ให้กับผู้มีภาวะข้ออักเสบ โดยอาจช่วยลดการอักเสบ และเพิ่มความสบายในข้อได้ด้วยการดื่มน้ำหรือบ้วนปากด้วยเบกกิ้งโซดาง่ายๆในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องน่าปลื้มใจและสร้างแรงบันดาลใจที่ของใช้ในบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างเบกกิ้งโซดาจะช่วยลดอาการปวดข้อได้แม้ว่าจะต้องการการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อทำความเข้าใจถึงประโยชน์ระยะยาวแต่นี่ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งทางแก้ที่ดีที่สุด อาจเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด จากนั้นเบกกิ้งโซดาก็ช่วยควบคุมอาการของโรคเกาต์โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่งที่เจ็บปวดมากมักเกิดขึ้นที่นิ้วหัวแม่เท้า หรือข้อต่ออื่นๆ โดยมีอาการปวดรุนแรงแดงและบวมอย่างฉับพลันสาเหตุเกิดจากการสะสมกรดยูริกในเลือดที่ก่อให้เกิดการอักเสบ และการตกผลึกของกรดยูริกในข้อการควบคุมระดับกรดยูริก และบรรเทาอาการปวดจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการจัดการโรคเกาต์ นี่คือจุดที่โซเดียมไบคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดาสามารถใช้เป็นการรักษาที่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเบกกิ้งโซดามีฤทธิ์ด่างจึงช่วยลดความเป็นกรดยูริกในเลือด และลดโอกาสที่คริสตัลเจ็บปวดจะก่อตัวขึ้นเบกกิ้งโซดาช่วยลดความถี่และความรุนแรงของการกำเริบโรคเกาต์ด้วยการช่วยฟื้นฟูสมดุลค่า พี เอช ยาด่างเช่นโซเดียมไบคาร์บอเนตสามารถช่วยละลายคริสตัลกรดยูริก และกระตุ้นการขับออกทางปัสสาวะทำให้อาการเกาต์เฉียบพลันบรรเทาลงงานวิจัยที่เผยแพร่ในวารสารโรคข้อและรูมาติกพบว่าผู้ป่วยหลายรายรู้สึกดีขึ้นเมื่อดื่มน้ำผสมเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาระหว่างเกิดอาการกำเริบ นอกจากช่วยบรรเทาอาการปวดแล้วเบกกิ้งโซดายังช่วยลดการอักเสบของข้อ ซึ่งทำให้เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นและเจ็บน้อยลงเบกกิ้งโซดาจึงเป็นตัวช่วยที่ดีในการจัดการโรคเกาต์แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังและควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ เพื่อให้ได้รับประโยชน์โดยไม่เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาวิธีธรรมชาติ ที่มีงานวิจัยรองรับเพื่อควบคุมอาการเกาต์เบกกิ้งโซดาอาจเป็นคำตอบง่ายๆที่คุณมีในครัวอยู่แล้ว ต่อมาเบกกิ้งโซดาช่วยลดอาการของไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ได้ เมื่อเข้าสู่ฤดูไข้หวัดไข้หวัดใหญ่มักรู้สึกทรมานจากอาการคอแห้งคัดจมูก และน้ำมูกไหลเรื้อรังแต่คุณทราบไหมว่าเบกกิ้งโซดาซึ่งเป็นของใช้ราคาประหยัดและเรียบง่ายอาจเป็นตัวช่วยสำคัญในการต่อสู้กับโรคเหล่านี้ คุณสมบัติด่างตามธรรมชาติของเบกกิ้งโซดาช่วยสลายเมือกเหนียวข้น ทำให้ทางเดินจมูกโล่งและหายใจสะดวกขึ้น โดยเฉพาะถ้าคุณมีน้ำมูกไหลหรือตันเรื้อรังการบ้วนปากด้วยน้ำผสมเบกกิ้งโซดาถือเป็นวิธีรักษาไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง การบ้วนปากด้วยน้ำที่ผสมเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชากับน้ำอุ่น ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคออักเสบ นอกจากนี้ยังช่วยลดจำนวนแบคทีเรียและเชื้อโรคในคอและปากทำให้ไวรัสแพร่เชื้อลดลง งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารทันตกรรมอเมริกันพบว่าการบ้วนปากด้วยน้ำผสมเบกกิ้งโซดาบ่อยๆ ช่วยลดอาการเจ็บคอและจำนวนเชื้อโรคทำให้หายจากการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนได้เร็วขึ้น เพื่อช่วยให้จมูกโล่งยิ่งขึ้นยังสามารถใช้เบกกิ้งโซดาในน้ำล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ เบกกิ้งโซดาช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และเร่งกระบวนการฟื้นฟู ด้วยการทำให้กรดเป็นกลางและสลายเมือก ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณไม่สบายควรหยิบเบกกิ้งโซดามาใช้ดูมัน เป็นวิธีรักษาที่อ่อนโยน และมีงานวิจัยรองรับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบางครั้งวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็มาจากในครัวของคุณเอง เบกกิ้งโซดาอาจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรักษามะเร็งแม้ฟังดูไม่น่าเชื่อแต่วงการวิทยาศาสตร์ เริ่มให้ความสนใจกับเบกกิ้งโซดาว่าอาจช่วยในการรักษามะเร็งได้สภาพแวดล้อมที่มีความเป็นกรดสูงกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และเพิ่มความต้านทานต่อการรักษาบางชนิด ด้วยคุณสมบัติที่เป็นดั่งตามธรรมชาติเบกกิ้งโซดาถูกวิจัยว่าช่วยเปลี่ยนค่า พี เอช รอบๆเซลล์เนื้องอกทำให้สภาพแวดล้อมที่ช่วยให้มะเร็งแพร่กระจายลดลงงานวิจัยในปี สองพันเก้า ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Cancer Research พบว่าการฉีดโซเดียมไบคาร์บอเนต ในหนูที่มีมะเร็งเต้านมแพร่กระจายช่วยลดความเป็นกรดของเนื้องอกได้อย่างมาก การเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของมะเร็ง และเพิ่มความไวต่อเคมีบำบัดของเซลล์มะเร็งผลลัพธ์ชี้ให้เห็นว่าเบกกิ้งโซดาอาจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรักษามะเร็งแบบดั้งเดิม โดยการปรับสมดุลสภาพแวดล้อมรอบเนื้องอกนักวิจัย จึงกำลังศึกษาว่าการใช้สารลดกรดอย่างเบกกิ้งโซดาควบคู่กับเคมีบำบัด หรือการรักษาอื่นๆ จะปลอดภัยและได้ผลหรือไม่ อย่างไรก็ดีงานวิจัยนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแม้ผลในสัตว์ทดลองจะน่าสนใจ แต่จำเป็นต้องมีการทดลองในมนุษย์เพิ่มเติมก่อนจะแนะนำเบกกิ้งโซดา ให้เป็นส่วนหนึ่ง ของการรักษามะเร็งอย่างเป็นทางการเบกกิ้งโซดาควรถูกมองว่าเป็นเครื่องมือช่วยเสริมไม่ใช่ยาวิเศษ ควรขอคำแนะนำจากทีมแพทย์ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์เสริมหรือการรักษาใหม่ๆ โดยเฉพาะถ้าคุณหรือคนที่คุณรักกำลังรับการรักษามะเร็ง สุดท้ายนี้เบกกิ้งโซดาอาจเป็นผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายธรรมชาติ ที่คุณกำลังมองหาหากต้องการวิธีธรรมชาติ และรวดเร็วในการคงความสดชื่นตลอดวันเบกกิ้งโซดาเป็นตัวเลือกง่ายๆจากครัวที่มีประสิทธิภาพ ต่างจากผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่มีสารเคมีและน้ำหอมสังเคราะห์เบกกิ้งโซดามีความสามารถในการดูดซับความชื้นส่วนเกินและปรับสมดุลกรดในเหงื่อที่ก่อให้เกิดกลิ่นกายทำให้คุณไม่มีกลิ่นแม้ในวันที่ยุ่งสุดๆโดยสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้แบคทีเรียผู้ก่อกลิ่นอยู่ไม่ได้ ผลของเบกกิ้งโซดาในฐานะระงับกลิ่นกายธรรมชาติได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเมื่อทาเบกกิ้งโซดาลงบนผิวหนังพบว่าช่วยลดกลิ่นใต้วงแขนได้มาก งานวิจัยในวารสาร Dermatology ได้ระบุว่าคุณสมบัติที่เป็นด่างของเบกกิ้งโซดาช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์โดยการปรับสมดุลกรดที่แบคทีเรียและเหงื่อสร้างขึ้น นอกจากนี้เบกกิ้งโซดายังเหมาะกับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายหรือคนที่ต้องการหลีกเลี่ยงสารเคมีรุนแรงเพราะปราศจากพาราเบนอลูมิเนียมและน้ำหอมสังเคราะห์ วิธีใช้เบกกิ้งโซดาง่ายมากแค่โรยผงเล็กน้อยใต้รักแร้ใช้เดี่ยวๆหรือผสมกับน้ำมันมะพร้าวเล็กน้อย แม้ในวันที่อากาศร้อนหรือขณะออกกำลังกายคุณจะรู้สึกสดชื่น และแห้งสบายเบกกิ้งโซดายังคงเป็นทางเลือกยอดนิยมสำหรับคนที่ต้องการดูแลตัวเองแบบเป็นธรรมชาติและรักโลก แม้แต่ละคนจะมีผิวแตกต่างกันบางคนอาจต้องทดสอบการแพ้ก่อนใช้แต่ถ้าคุณพร้อมจะเลิกใช้ของที่มีสารเคมีลองใช้เบกกิ้งโซดาดูได้เลย นี่คือวิธีง่ายๆที่มีงานวิจัยรองรับเพื่อช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าตลอดวันคุณจะสดชื่นและไม่มีกลิ่น ใครบ้างที่ต้องระวังแม้เบกกิ้งโซดาจะมีประโยชน์มากมายแต่ก็ไม่เหมาะกับทุกคนโดยเฉพาะในปริมาณสูงหรือใช้บ่อยไม่ว่าจะใช้ภายในหรือภายนอกบางกลุ่มต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เช่นผู้ที่มีปัญหาไตควรระวังโซเดียมในเบกกิ้งโซดาเพราะไตที่ทำงานผิดปกติอาจขับโซเดียมส่วนเกินไม่ดีทำให้เกิดการคั่งน้ำและปัญหาอื่นๆผู้ป่วยความดันโลหิตสูงก็ต้องระวังเพราะโซเดียมอาจทำให้ความดันเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เบกกิ้งโซดาอาจเปลี่ยนความเป็นกรดในกระเพาะอาหารและทำให้อาการโรคทางเดินอาหาร เช่นกระเพาะอักเสบแผลในกระเพาะหรือกรดไหลย้อนแย่ลงได้ผู้ที่มีโรคเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรควรใช้เบกกิ้งโซดาด้วยความระมัดระวังเพราะการบริโภคมากเกินไปอาจทำให้สมดุลอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายเสียและส่งผลกระทบทั้งแม่และทารกในครรภ์ นอกจากนี้ควรเริ่มใช้ด้วยปริมาณน้อยก่อนเพราะผู้ที่แพ้หรือไวต่อเบกกิ้งโซดาอาจเกิดผื่นแพ้หรือปัญหาทางเดินอาหารได้ สุดท้ายผงเบกกิ้งโซดาอาจทำให้อาการทางเดินหายใจแย่ลงได้ โดยระคายเคืองทางเดินหายใจดังนั้น ผู้ที่มีโรคทางเดินหายใจควรหลีกเลี่ยงการสูดดม การใช้ในปริมาณพอเหมาะ และมีคำแนะนำที่ถูกต้อง จึงเป็นสิ่งสำคัญก่อนนำเบกกิ้งโซดาเข้ามาในกิจวัตรสุขภาพรายวันควรปรึกษาแพทย์ หากคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือมีโรคประจำตัว เบกกิ้งโซดาไม่ใช่แค่ของใช้ในครัวธรรมดาแต่มันคือเครื่องมือทรงพลัง ที่ช่วยสุขภาพคุณในหลาย ๆ ทางที่คุณคาดไม่ถึงประโยชน์ เช่นรักษาโรคเกาต์บรรเทาเจ็บคอหรือเพิ่มประสิทธิภาพการกีฬาได้รับการสนับสนุนทั้งจากวิทยาศาสตร์ และประเพณี อย่างไรก็ตามโปรดใช้เบกกิ้งโซดาอย่างระมัดระวังและขอคำแนะนำแพทย์ เมื่อมีปัญหาสุขภาพคุณมีคำแนะนำส่วนตัวอะไรอยากแบ่งปันไหม หรือเคยลองใช้เบกกิ้งโซดาสำหรับรักษาโรคเหล่านี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์ ถามตอบประสบการณ์ได้ด้านล่างเรายินดีรับฟังคุณอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆหากคิดว่ามีประโยชน์ ขอบคุณที่สนับสนุนและติดตามช่องของเราเราได้เลือกวิดีโออีกสองเรื่องที่เหมาะกับคุณ เพื่อให้เรียนรู้ต่อแล้วพบกันใหม่ เมื่อคุณคลิกชมวิดีโอหนึ่งในนั้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบหวังว่าข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ของเบกกิ้งโซดาที่เราได้แชร์ไปจะเป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นในทุกวันครับ ตอนนี้ผมอยากรู้จริงๆว่าทุกท่านได้เรียนรู้อะไรไปบ้างจากคลิปนี้ ขอเชิญแบ่งปันความคิดเห็นของคุณด้านล่างเลยครับบอกเราหนึ่งอย่างที่คุณคิดว่าจะนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการใช้เบกกิ้งโซดาเพื่อบำรุงไต ลดอาการปวดข้อหรือแม้แต่การดูแลร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติอื่น ฮ่าฮ่า การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในชุมชนของเราได้มากทีเดียวครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆและคนที่คุณรักได้รู้จักช่องฉลาดในวัยชราด้วยนะครับ และกดติดตามช่องไว้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่จะมาแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพที่เป็นประโยชน์ในทุกๆ สัปดาห์ สุขภาพดีเริ่มต้นจากความรู้และผมพร้อมจะเดินทางไปกับคุณในทุกขั้นตอนของการมีชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขในวัยชรา